สวัสดีค่ะเพื่อนร่วมทางทางจิตวิญญาณทุกๆท่าน 5 เหตุผลที่คุณเห็นเลข 11 11 ความหมายแรกและเหตุผลแรกนะคะก็คือใส่ใจกับความคิดของคุณค่ะ เนื่องจากโอกาสกำลังจะมาถึงคุณแล้ว เลข 11 11 หมายถึงอะไร ความหมายของเลข 11 11 ก็คือ จักรวาลได้สุ่มตัวอย่างลำดับความคิดของคุณ และสิ่งที่คุณคิดอย่างเข้มข้นจะปรากฏขึ้นเป็นความจริงทางกายภาพของคุณนั่นเองค่ะ ดังนั้นหากคุณรู้สึกดีกับความคิดที่คุณจดจ่ออยู่ มั่นใจได้ว่าความคิดที่คุณส่งไปยังจักรวาลจะปรากฏในชีวิตของคุณในไม่ช้านะคะ อย่างไรก็ตาม หากคุณมีความคิดที่กระตุ้นความรู้สึกไม่พึงประสงค์ คุณเข้าใจว่าคุณสามารถเปลี่ยนความคิดของคุณไปสู่ความคิดเชิงบวกมากขึ้น เพื่อดึงดูดประสบการณ์เชิงบวกมาสู่ความเป็นจริงของคุณค่ะ ในเหตุการณ์นี้เลข 11 11 เป็นข้อความจากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณต้องติดตามความคิดของคุณด้วยความสนใจมากขึ้น และให้แน่ใจว่าคุณกำลังจดจ่ออยู่กับสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่สิ่งที่คุณไม่ต้องการ โดยพื้นฐานแล้ว ความคิดของคุณเป็นรูปแบบหนึ่งของพลังงาน และเมื่อคุณคิด คุณกำลังจัดการกับพลังงาน เพื่อเปลี่ยนจินตนาการของคุณให้เป็นจริงทางกายภาพ ดังนั้น ความคิดจึงเป็นการกระทำที่ตรงใจ และมีพลังเพียงพอสำหรับการสร้าง และในระหว่างกระบวนการการคิดเชิงสร้างสรรค์นี้ คุณจะพบว่าคุณมักจะดูนาฬิกาเวลา 11 11 เสมอ คุณถูกดึงดูดด้วยแม่เหล็กไปยังโอกาสใหม่ ที่จิตวิญญาณของคุณพร้อมที่จะรับ ดังนั้นเมื่อคุณเห็นลำดับตัวเลข 11 11 หรือ 111 อยู่เสมอ มันเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ว่า คุณกำลังจะมีโอกาสกำลังจะเปิดขึ้นสำหรับคุณ และปล่อยให้ความคิดของคุณปรากฏ ไม่ว่าคุณจะต้องการหรือไม่ก็ตาม นี่คือความสำคัญของเลข 11 11 โดยรวมแล้วความหมายของ 111 หรือ 11 11 คือการใส่ใจกับความคิดของคุณ ที่สำคัญที่สุดจำไว้ว่าคุณมีผู้สร้างและทีมเทวดา และวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางอยู่เสมอ ดังนั้นเมื่อคุณต้องการความช่วยเหลือจากพวกเขา ให้เปลี่ยนความคิดที่ไม่พึงประสงค์ ให้เป็นความคิดเชิงบวกมากขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำคือถาม และในการขอความช่วยเหลือ คุณกำลังเรียนรู้วิธีรับ จำไว้ว่าเมื่อคุณเปิดรับ คุณจะกลายเป็นช่องทางให้พรทั้งหมดจากจักรวาลไหลผ่านคุณ และคุณเริ่มสังเกตเห็นโอกาสในการรักษาและการเติบโตที่อยู่รอบตัวคุณ โดยวิธีนี้ จักรวาลกำลังจัดผู้คนและประสบการณ์บนเส้นทางของคุณ เพื่อช่วยให้คุณประสบความสำเร็จและท้ายที่สุดแล้ว ช่วยให้คุณตื่นขึ้น สู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ดังนั้นเมื่อคุณเห็นเลข 11 11 จงตระหนักถึงการเปิดรับพรทั้งหมดรอบตัวคุณนะคะ ความหมายที่ 2 ของเลข 11 11 ทุกอย่างเป็นผลมาจากความคิดและความรู้สึกของคุณ ทุกสิ่งที่มีอยู่ในชีวิตของคุณ เป็นผลมาจากความคิดและความรู้สึกของคุณ ไม่ว่าคุณจะคิดถึงอดีต ปัจจุบัน หรืออนาคต คุณกำลังใช้พลังงานของคุณ เพื่อสร้างการสั่นสะเทือนภายในตัวคุณ ที่คุณดึงดูดสิ่งต่างๆ ที่มีการสั่นสะเทือนแบบเดียวกันกับคุณ กล่าวอีกนัยหนึ่งว่า เมื่อคุณใช้เวลาจดจำอดีต สังเกตปัจจุบัน หรือจินตนาการถึงอนาคต ความคิดเฉพาะของคุณจะกระตุ้นการสั่นสะเทือนที่ดึงดูดความคิด ผู้คน และประสบการณ์เฉพาะด้วยการสั่นสะเทือนที่ตรงกันกับคุณ และด้วยวิธีนี้ เมื่อคุณเห็นเลข 11 11 กระพริบต่อหน้าคุณ ความหมายก็คือ คุณกำลังดึงดูดเรื่องการเงิน สุขภาพ หรือความสัมพันธ์บางอย่างที่คุณคิดเป็นหลัก สำหรับคุณแล้ว ตัวอย่างเช่นนี้ คุณสามารถดึงดูดการขาดทางการเงินในชีวิตของคุณได้ แม้ว่าคุณจะมีความคิดยืนยันเกี่ยวกับความมั่งคั่งทางการเงิน เพราะความคิดของคุณเกี่ยวกับความต้องการความมั่งคั่งทางการเงิน เกิดจากความรู้สึกขาดแคลนทางการเงินตั้งแต่แรก ในกรณีนี้ สิ่งสำคัญคือต้องเปลี่ยนความรู้สึกของคุณเกี่ยวกับสถานการณ์การเงินของคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกตื่นเต้นเกี่ยวกับการเงินของคุณ มากกว่าที่จะกังวล เพราะการสั่นสะเทือนของความกังวล สามารถดึงดูดการขาดแคลนความมั่งคั่งทางการเงินได้ ด้วยเหตุผลนี้ คุณเข้าใจว่า สิ่งสำคัญคือต้องเปลี่ยนความคิดของคุณจากสภาวะการสั่นสะเทือนต่ำของการขาดความรู้สึกที่มีการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น เช่น ความตื่นเต้น กุญแจสำคัญคือการเพิ่มการสั่นสะเทือนของคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกดีขึ้น ยิ่งคุณรู้สึกโล่งใจมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งได้สัมผัสกับความรู้สึกเชิงบวกมากขึ้นเท่านั้น และในที่สุด คุณจะเข้าสู่สภาวะการสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น เพื่อให้คุณสามารถดึงดูดประสบการณ์เชิงบวกได้มากขึ้น ความหมายที่ 3 ของเลข 11 11 คนที่คุณรักที่เสียชีวิตกำลังส่งข้อความถึงคุณ หมายเลข 11 11 หมายถึงอะไรทางวิญญาณ ความหมายของเลข 11 11 คือการจดจำคนที่คุณรักที่เสียชีวิต และรหัสหมายเลข 11 11 เป็นวิธีที่คนรักที่เสียชีวิตจะเชื่อมต่อกับคุณ คนที่คุณรักที่เสียชีวิตอาจพยายามติดต่อคุณด้วยวิธีอื่นๆ แต่วิธีที่มีประสิทธิภาพวิธีหนึ่งในการดึงดูดความสนใจของคุณก็คือลำดับตัวเลข ดังนั้นเมื่อคุณเห็นเลข 11 11 ซ้ำๆ คนที่คุณรักจากที่ไกลเกินกว่าพยายามส่งข้อความถึงคุณ แม้ว่าความหมายของเลข 11 11 อาจเกี่ยวข้องกับวันเกิด เวลาแห่งความตาย หรือวันครบรอบหรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญอื่นๆ ของคนที่คุณรักที่เสียชีวิต แต่กุญแจสำคัญคือการตระหนักถึงความบังเอิญอื่นๆ รอบตัวคุณ เพื่อให้คุณสามารถรับรู้และเข้าใจข้อความที่มีความหมายสำหรับคุณ ไม่ว่าคนที่คุณรักจะจากไปไกลจะเป็นพ่อแม่ คู่สมรส ลูก หรือสมาชิกในครอบครัว หรือเพื่อนสนิทอื่นๆ พวกเขาอาจต้องการให้คุณรู้ว่า พวกเขาสบายดี บางครั้งพวกเขาอาจต้องการช่วยคุณ ปลอบโยนคุณ หรือแจ้งให้คุณทราบว่าพวกเขาอยู่กับคุณ ไม่ว่าคุณจะรู้สึกไกลแค่ไหนจากคนที่คุณรักที่จากไป เชื่อว่าคุณกำลังถูกจับตามอง และที่สำคัญที่สุด เชื่อว่าคุณอยู่ในที่ที่คุณต้องการอย่างสมบูรณ์แบบ ในช่วงเวลาปัจจุบัน และจำไว้ว่าเมื่อคุณเห็นเลข 11 11 อยู่ต่อหน้า ความสงบสุขของคุณกำลังจะเกิดขึ้น นอกจากนี้การตายของคนที่คุณรัก สามารถเปิดประตูสู่การตื่นขึ้น หรือการกระตุ้นของขวัญทางจิตวิญญาณภายในตัวคุณ คุณได้รับโอกาสในการเปลี่ยนแปลงและเกิดใหม่ ในแง่นี้ การตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณ กลายเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายจากคนที่คุณจากไปของคุณ คุณเริ่มปล่อยวางนิสัยและความเชื่อเก่าๆ เพื่อสร้างที่ว่างสำหรับชีวิตใหม่ ที่คลี่คลายต่อหน้าคุณอย่างสมบูรณ์แบบ การตระหนักถึงสิ่งนี้และการทำตามขั้นตอน เพื่อเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณกำลังให้เกียรติชีวิตและความทรงจำของคนที่รักที่เสียชีวิตไป ดังนั้นเมื่อคุณเห็นเลข 11 11 เป็นการเตือนที่ดีให้หยุดและคิดถึงคนที่คุณรักที่จากไป และให้ความสำคัญกับสิ่งที่คนที่คุณมีอยู่ ความหมายต่อหน้าคุณ เพาะเมล็ดพันธุ์ที่พวกเขาปลูกไว้ในตัวคุณ และปล่อยให้แก่นแท้ของพวกเขาเปล่งประกายจากคุณ และเหนือสิ่งอื่นใด ในแผนการใหญ่ของจักรวาล มีศรัทธาที่รู้ว่าคุณจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งกับคนที่คุณรัก ความหมายที่ 4 ของเลข 11 11 คุณอยู่บนเส้นทางของการตื่นรู้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเห็นรูปแบบตัวเลข 11 11 คุณถูกเรียกให้ตื่นขึ้น และแสดงถึงเสาประตู มันเป็นช่องทางตรงที่เปิดระหว่างตัวตนของมนุษย์ของคุณ กับตัวตนจิตวิญญาณของคุณ เกตเวย์ 11 11 เป็นจุดของการรวมความเป็นจริงทางกายภาพ และไม่ใช่ทางกายภาพตัวตนที่แท้จริงของคุณเท่านั้น เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น ถึงเวลาที่จะหยุดกิจกรรมปกติที่คุณทำ และมองภาพรวมในชีวิตของคุณ ด้วยวัฒนธรรมและศาสนาต่างๆบนโลกของคุณ คุณตระหนักดีว่าการอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนต่างๆเป็นพร เพราะมันเปิดโอกาสให้คุณได้รับแรงบันดาลใจจากการได้เห็นวิธีใหม่ๆ การเชื่อมต่อซึ่งกันและกันที่จุดไฟในจิตวิญญาณของคุณ และกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญให้กับโลกที่คุณอยู่ ด้วยเหตุผลนี้คุณจึงเข้าใจว่าความสามารถที่แตกต่างกันช่วยให้คุณช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และชื่นชมซึ่งกันและกันในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ที่สำคัญที่สุด คุณตระหนักดีว่าความแตกต่างของคุณช่วยให้คุณเรียนรู้วิธีทำความเข้าใจ ยอมรับ และร่วมมือกัน ความเข้าใจความสำคัญนี้ช่วยให้คุณจำความสำคัญของการเชื่อมโยงกันในครอบครัวมนุษย์เดียวกัน เพื่อความก้าวหน้าและพัฒนาเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนแม่บทของจักรวาล เมื่อก้าวไปสู่ระดับที่ลึกกว่านั้น คุณเริ่มตระหนักว่าสิ่งที่คุณมองว่าไม่สมบูรณ์ในส่วนใดส่วนหนึ่งของชีวิต จริงๆแล้วมันคือผู้สร้างสากลที่มองเห็นความสมบูรณ์แบบในระดับความศักดิ์สิทธิ์ ความไม่สมบูรณ์แบบเป็นเพียงความไม่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ แต่ไม่ใช่สำหรับแหล่งที่มาสากล ดังนั้นสิ่งที่คุณมองว่าเป็นความผิดหวังในชีวิตของคุณ ผู้สร้างมองว่าเป็นโอกาสสำหรับการเรียนรู้และการเติบโตของจิตวิญญาณ ในระดับจิตวิญญาณ จิตสำนึกของคุณพัฒนา และคุณเริ่มเห็นชีวิตด้วยตาใหม่ คุณเริ่มตัดสินใจด้วยหัวใจของคุณ ด้วยเหตุผลนี้ คุณเริ่มเห็นความจริงของคุณ เชื่อว่าคุณอยู่บนเส้นทางการตื่นรู้ เชื่อว่าทุกอย่างกำลังคลี่คลายอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับคุณ และที่สำคัญที่สุด เชื่อว่าทุกอย่างดีสำหรับคุณเสมอ ดังนั้นเมื่อคุณอยู่ต่อหน้าเลข 1111 รูปแบบตัวเลขนี้จะปลุกความทรงจำของคุณ คุณกำลังระลึกถึงธรรมชาติอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงของคุณ คุณจำได้ว่าคุณถูกสร้างขึ้นด้วย DNA ทางจิตวิญญาณของผู้สร้างอันศักดิ์สิทธิ์ และการออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณ เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการสร้างทางจิตวิญญาณของคุณ ก่อนเกิดทางกายภาพ ดังนั้นเมื่อคุณดูแผนแม่บท คุณจะจำได้ว่าคุณเป็นปัจเจกบุคคลของผู้สร้างสากล และโดยรวมแล้วเราคือส่วนหนึ่งของจักรวาลทั้งหมด ความหมายที่ 5 ของเลข 1111 ตั้งความตั้งใจ ขอพร และลงมือทำ เลข 1111 พยายามจะบอกคุณว่า การเห็นเลข 1111 เป็นการเรียกหรือ wake up call ของการแทรกแซงจากสวรรค์ เป็นข้อความจากผู้สร้างของพระเจ้าและทีมทูตสวรรค์ และมัคคุเทศก์วิญญาณของคุณ เพื่อแสดงภาพรวมในชีวิตของคุณ และทำตามขั้นตอนเพื่อสร้างรากฐาน เพื่อสร้างสิ่งที่คุณเห็นในสายตาของคุณ ถึงเวลาที่จะขอพรที่รอบคอบและตระหนักว่า ความตั้งใจของคุณสามารถประจักษ์เพื่อความดีสูงสุดของคุณ และเพื่อมนุษยชาติทั้งหมด ดังนั้นเมื่อคุณเห็นเลข 1111 คุณเข้าใจว่าคุณต้องก้าวสู่ความคิดหรือความคิดที่ได้รับแรงบันดาลใจ ในเรื่องนี้ความหมายของเลข 1111 ก็คือ คุณถูกเรียกให้ดำเนินการเพื่อเปลี่ยนความคิดของคุณ ให้กลายเป็นความจริงทางกายภาพของคุณ คุณกำลังคิดอะไรอยู่ตอนที่คุณเห็นเลข 11 11 ทำตามสัญชาตญาณและจิตวิญญาณของคุณ คุณกำลังตื่นขึ้นสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ ในขณะที่คุณได้รับคำแนะนำจากจักรวาล ไปสู่จุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณ การที่คุณเห็นเลข 11 11 เป็นการเรียกให้คุณทำตามความปรารถนาของจิตวิญญาณของคุณ และคุณจะพบกับจุดประสงค์ที่แท้จริงของคุณ คุณควรทำอย่างไรเมื่อคุณเห็นเลข 11 11 ต่อไปนี้คะ ความหมายโดยรวมของเลข 11 11 ก็คือ คุณสามารถเริ่มต้นแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณ ความปรารถนาของจิตวิญญาณของคุณ คุณต้องการแสดงอะไรในประสบการณ์ของชีวิตหรือความเป็นจริงของคุณ นี่เป็นคำถามแรกที่คุณต้องตั้งคำถามให้กับตัวเองเมื่อคุณเห็นเลข 11 11 ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม มันจะเป็นการสำแดงรูปแบบความคิดของคุณโดยตรง และจำไว้ว่าความคิดของคุณจะสร้างการสั่นสะเทือนที่ดึงดูดสิ่งต่างๆ ด้วยการสั่นสะเทือนที่เท่าเทียมกัน กล่าวอีกนัยหนึ่งว่าความคิดของคุณมีพลังงานที่สามารถปรากฏออกมาในความเป็นจริงของคุณได้ ด้วยเหตุผลนี้เมื่อคุณเห็นเลข 11 11 ต่อไปนี้ มันเป็นข้อความทางจิตวิญญาณที่จะเตือนคุณว่า คุณเป็นผู้สร้างความเป็นจริงของคุณเอง และคุณต้องรับผิดชอบต่อมัน สถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นผลมาจากความคิดและการกระทำในอดีตของคุณ ด้วยการใช้แนวทางเชิงรุก คุณสามารถตระหนักถึงสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณพูด และสิ่งที่คุณทำเพื่อรับผิดชอบชีวิตของคุณอย่างสมบูรณ์แบบนะคะ การมีความรับผิดชอบคือการตระหนักว่า คุณคือจุดสุดยอดของการเลือกทั้งหมดที่คุณทำมาตลอดชีวิตของคุณ คุณเป็นในแบบที่คุณเป็นอันเป็นผลมาจากประสบการณ์ของคุณ นอกจากนี้ คุณเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ อย่างแท้จริง ไม่ใช่อย่างที่คุณต้องการ ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณสังเกตสิ่งต่างๆ ตามที่เป็นอยู่โดยไม่มีความผูกพันส่วนตัว คุณสามารถตอบสนองอย่างใจเย็นมากกว่าที่จะตอบสนองทางอารมณ์ จำไว้ว่าชีวิตของคุณเป็นผลมาจากการเลือกทั้งหมดของคุณ และเมื่อคุณเข้าใจว่าคุณมีพลังในการสร้างความเป็นจริงของคุณมาโดยตลอด คุณสามารถเป็นผู้สร้างประสบการณ์ทั้งหมดของคุณอย่างมีสติในอนาคต และที่สำคัญที่สุด มันจะเป็นการเดินทางเสริมพลังที่จะตระหนักมากขึ้นกว่าเดิม เกี่ยวกับการตัดสินใจที่คุณทำเพื่อวิสัยทัศน์ในชีวิตของคุณ ด้วยความตระหนักในภารกิจของคุณ คุณจะรู้ว่าคุณจะไม่รอช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบที่จะมาหาคุณ แต่จิตวิญญาณของคุณกำลังกระตุ้นให้คุณเป็นผู้นำและสร้างช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณเอง พึงระลึกเอาไว้เสมอว่าจักรวาลไม่ได้ตัดสินการตัดสินใจของคุณ แต่แค่ทำให้มันเกิดขึ้น เป็นการตัดสินใจของคุณที่จะเลือกสิ่งที่คุณต้องการแสดงออกมาในประสบการณ์ชีวิตนี้ ข้อความเบื้องหลังหมายเลข 1111 คือคุณต้องรับผิดชอบและสร้างอย่างมีสติ คุณคือผู้สร้าง นักเขียน โปรดิวเซอร์ ผู้กำกับ และนักแสดงในเรื่องราวของคุณเอง เนื่องจากคุณกำลังเล่นเป็นตัวละครหลักในชีวิตของคุณเอง คุณสามารถชี้นำชีวิตของคุณในทางบวก หรือเลือกที่จะมีพลังแทนที่จะอยู่แบบไร้อำนาจในการดำรงอยู่ของคุณ คุณต้องจำเอาไว้ว่านี่เป็นเพียงเรื่องราว และคุณสามารถเปลี่ยนสคริปต์ได้ตลอดเวลา และคุณสามารถเปลี่ยนตัวละครของคุณได้ตลอดเวลา และที่สำคัญที่สุด คุณเริ่มตระหนักว่าตัวละครที่คุณเลือกเล่นไม่ใช่ตัวตนของคุณอย่างแท้จริง ตัวตนที่แท้จริงของคุณคือ สิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่มีประสบการณ์ของมนุษย์ในเรื่องราวชีวิตของคุณเองนะคะ หากคุณฟังมาถึงจุดนี้ อยากจะขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง อยากจะขอบคุณทุกคอมเมนต์และกำลังใจที่มีให้กันเสมอมานะคะ คุณสามารถแสดงความคิดเห็นแล้วก็แชร์ประสบการณ์ของคุณเกี่ยวกับหมายเลข 1111 ว่าคุณเคยเจอหมายเลขนี้บ้างไหมในชีวิตของคุณ แล้วมีประสบการณ์และเหตุการณ์อะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณไป หากคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ รักษาการสั่นสะเทือนที่สูงตลอดทั้งวัน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็มีวันที่ดี วันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ